านก็ไม่สามารถเดินทางออกมาได้ เช่นเดียวกับทางกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 33 นะคะ ก็ได้นำเรือท้องแบนเข้าไปรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงออกมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย นอกจากนี้ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆ ก็ได้ระดมกำลังเข้าช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัย ทั้งกำลังจากมณฑลทหารบกที่ 33 กองบิน 41 เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ และประชาชนจิตอาสา ก็ได้ออกมาช่วยกันกรอกกระสอบทราย เพื่อแจกจ่ายให้ประชาชนที่ถูกน้ำท่วม วางเป็นแนวป้องกันน้ำไหลเข้าบ้านเรือน สถานที่ราชการ ตลอดจนนำไปเสริมพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำปิงให้เพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งอุดรอยรั่วของพนังกั้นน้ำในจุดต่างๆด้วยสำหรับระดับน้ำในแม่น้ำปิงบริเวณจุดวัดน้ำ P1 สะพานนวรัตน์ในขณะนี้วัดได้ 4 เมตร 65 เซนติเมตร ซึ่งก็เริ่มทรงตัวแล้วพอมวลน้ำก้อนใหญ่จากอำเภอเชียงดาวและอำเภอแม่แตงได้ไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ไปแล้วทางนี้มวลน้ำหากจะไม่มีมวลน้ำก้อนใหม่ไหลมาสมทบอีก ระดับน้ำในแม่น้ำปิงน่าจะลดลงตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปค่ะ